ลายังบ่ดนเวลายังบ่ดนฟ้าวซื้อบัตรเข้ากลุ่ม
นะ ก็ลดลงหน่อยนึง check one two three
ค่ะฟ้าวซื้อบัตรเข้ากลุ่ม
three ให้มันอ้วนกว่านี้มันปลายแหลมมัน
บาดโอ้ย
สวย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 ๆนะจ๊
วินไฮมันอ่า
ล้ำ
ะ
เวลาใส่เอฟเฟกต์เข้าไป
หรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเก่ง
โพดโพ
เอฟเฟก
ไหม
โพดโพบักโมบัก
ต์อ๋อฮัลโหล
ยู
แตง
เฮ้อ๋ออ๋อโอ
ทูบเบอร์โอ้โห
สวัสดีค่ะเพื่อนสาวสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสด
ค่ะ
สวัสดี
ีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วเพื่อนสาวข่อยน่ะส้วย
สวัสดีค่ะ โอ ย
check one two three ไม่ใช่มันจะได้
สวยนะจ๊ะ ตะพัดอันตะพัดผัวเพิ่
จังใด
โอ้
นตายเพิ่นก็สวยเลยเด้อเปิดเสือเนาะ
UFE UFE พะนะ
ตะบัดผัวตายจาก
อ่าขอบคุณเซียวคิด USA
อยาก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 ไปไสก็ได้ไปบ้านนี้
ขอบคุณเซียวคิด USA
กินข้าวไปละแม่เอ้
กินเขาว
ไม่
ย
แล้วกินเขาวแล้ว
ชัว เซียวคิด USA
เอาลูกชายข่อยได้หยังให้เจ้ากินล่ะ
ส่งมาแล้วส่งมาอีก
หลายแห้งแนวกินหลายค่ะ
บ่อิ่ม
ส่งมาแล้ว
เออ
อยู่ตัว
ส่งมาอีกใส่ใส่
อิ่ม
พอสิว่ามาบ้านแพงมาอั่น
พอได้ พอใส่ยาเทียก็ได้ส่งมาแล้วส่งมาอีกเป็นสามตัวเลย
อาเพชรลำเพิ่นบ่ได้กินข้าวกินน้ำเพื่อนสาวบ่ดูแลกันสิว่ากันอีกล่ะ
ขอบคุณ นะครับ สั่งตรงจาก USA
ได้กินย่างคักอิ่มย่างคักอิ่มย่างคัก
ชัว ชัวขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณ
มื้อนี้ก็เป็น
ขอบคุณเซียวพยาบาลสายจวด
ถือเป็นว่า อ่ายินดีต้อนรับเพื่อนสาวแม่นกน้อยอุไรพรอ่าวงเสียงอีสาน หมอลำ
พอได้ข้อข้อหน่อย
อ่ามีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ
อ่าเวลาพอดีเสียงบล็อกเสียงจิ๊กๆหน่อยๆเบิ่ง
โอ้ย
เอ
หมอลำ
action
อไม่
ข้าวลำตลอด
แล้วก็แซก
ธรรมดาค่ะไม่
แซกไหลนะ
กาล
ธรรมดา
เวลาไหลแซกมา
อ่าคุณแม่
ค่ะ
ลูกเอาแซกขึ้นมาใส่ฟิวมาด้วย
ก็ยินดีต้อนรับ อ่าเป็นอย่างยิ่ง เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
เหลือเวลาอีก
อ่าที่ว่า
เฮา
นะครับ
เพิ่นมีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเอิ้นว่าอันจังซี่แหม
สามนาที นะครับ สามนาทีไม่ standby เลยนะครับ
เพิ่นเอิ้นว่า
standby เลยมาไม่มียังฮัลโหลปอดฟ้าลาบ่ปวด
อ่า สร้างเหยียบ สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองพะนะเพิ่นว่า
ฮัลโหล
มามา
เด้
โอ้ยลืมตัวละ
มาชื่นชมยินดี
เอ
ทานไม่เฮามีบ่
ค่ะ
อ
โอ้เป็นเปี้ย
แล้วก็ เฮาเฮา
เสียวเลยใส่ทานไม่ม่วงแล้วมัน
ฮู้จักว่า ลูกเต้าเมื่อยแห้ง
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ค่ะ
เมื่อยแห้ง
แม่นก
เพราะว่าเห็น
โอ้ย
น้อยเสียงอีสานนะครับวันนี้แม่นกน้อยอุไรพรแล้วก็ทีมงาน
เห็นแล้วเห็นสภาพแล้วแม่นบ่เฒ่าขึ้นพ่อเจ้าของติ
นะครับเพิ่นมา
แม่น
ขึ้นพ่อเจ้าของมาประมาณใดว่าติ
ตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับ มื่อนี้พี่น้องที่พ่ท่านได้เขากลุ่มเชิญชวนพี่น้องเขากลุ่มเด้อแล้วก็ใช้วิธีการนะครับ
เออ ล้วนแต่ อันนี้ล้วนแต่เม็ดเงิน
เสียงเป็นยังไง
เม็ดเงิน การเลี้ยง
นะครับ อ่าภาพเป็นยังไงต้องพูดกับพี่น้องด้วย
กับข้าวกับน้ำการลงทุนต่าง
แม่นลงทุนทั้งนั้น
ก่อนที่วันขึ้นมาต่อยอย่างเดียว
ๆแม่น
ค่ะ
ทางคนเล่นอย่างเดียว
มาให้
นี่ล่ะ
แชร์พยายามให้พี่น้องแชร์แล้วก็เขากลุ่ม
เป็นพลังบวกให้ลูกๆให้สู้ให้
แม่น
วัน
สู้
แม่น
นี้
ให้ลูกๆให้เต้าๆได้มีจิตใจสู้คือแม่เนาะ
นะครับ ใจพี่น้องได้ เบิ่งบรรยากาศ
แม่นแม่น
การพี่น้องตีเข้ามาเขากับบรรยายพี่น้องว่าเออ
แม่พาสู้เด้ แม่พาสู้ก็สู้คือแม่นั่นแหล้วเฮ็ดจั่งใดซั้น
ในรูปแบบแบบนี้เอาความมวล
เราต้องสู้อย่างเดียว
ความซืนความสนุกสนาน
ให้
เพื่อ
เป็นเกม
สู้ให้สู้
ความเอ่อเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
นะครับเดี๋ยวรูปแบบเจอกัน ในช่วงวันเปิดฤดูกาลเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ให้ไปให้ไปเรื่อยๆ ขอให้เพชรลำเพลินโด่งดังไปคือจั่งอั่นแม่นกน้อยเสียงอีสานนั่นเด้
นะครับ โอ้มาแล้วนี่ละเออเสียงนี่ละ เช็ควันชื่อ
อ
ไล่สดใส่กัน
จีที่เฮ้เฮ้เฮ้
เขาไล่สดใส่กันเนาะเขาเก่งเนาะเขาเก่งเนาะเนาะเฒ่าเนาะโอ้ยอ่อนซ่อน
ค่ะ
ออดัม
อ่อนซ่อนหลาย
เอาให้คุณแม่
ใส่
สองเถายูทูบเบอร์เด้
มื้อ <laughs> ให้คุณแม่
โอ้
ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงอยู่รอดปลอดภัย
อ่า ขอบคุณค่ะเนี่ยแม่สุภาพข่อย
อยู่รอดปลอดภัยอะร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
อะไรลูก
สู้ๆไปด้วยกันเด้อเฒ่าเด้อ
เปียกหมด พูดพูดลูกพูดเลย
โอ้ยสาธุสาธุ
เออ
สาธุ สาธุค่ะ
ขอให้วงเสียงอีสานก็อยู่รอดปลอดภัย
มาเลยครับเหลือเวลาอีกอาส่งสัญญาณมา
รวยรวยรวยไปด้วยกัน แล้วก็ลูก
สาธ
สามนาที
เต้า เพชรลำเพลิน
สา
ุ
หรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็
วดนตรีเพราะๆพร้อมกันนะครับอย่าสนเด้อ
ตามไปรวยรวยรวยเหมือนคุณแม่นกน้อยเสียงอีสานนี่
อย่าสนเด้อ เอาหวานๆนะลูก
สาธุ
ล่ะ
เออ
ค่ะ
ให้ FC เฮาก็ให้วิทย์หนี้วิทย์สินทุกคนเนาะ
จิกจิกขึ้นมาแปลวแปลวอะไรเลย
ค่ะ
เออ ให้วิทย์หนี้วิทย์สินเด้อ
ๆๆ แม่นค่ะแม่นๆมื้อนี้คุณนายแม่ก็
มาเลยครับยืน standby เลยครับไม่เป็นไรเพราะว่ากล้องเบลอได้อยู่แล้ว
คุณแม่สุภาพก็ดีใจที่ว่าแม่นกน้อยมาเยี่ยมมายามแล้วก็คุณแม่ก็มีความยินดีต้อนรับ
เออ blocking ตรงนี้จะแจ้ง แจ้งดีป่ะ
คือว่าดีใจเป็นอย่างยิ่งพู้นล่ะที่ให้เป็น
ตรงนี้ได้ป่ะนี่จริงๆแล้วอยู่นี่แหละ
ให้มาเป็นเกียรติ
ฟ้าคนคือยังนี่
ขึ้นเหยียบเวทีให้ลูกให้เต้าเนาะ
แม่นคนคือยังนี่
ถือว่าบ่ธรรมดาเดะพี่น้อง
ฮะ
เอาบาดนี้เอา
ปอด
เอา เอา
ไม่ธรรมดาค่ะ
เขาเก่งเนาะเขาเก่งเนาะ
โอ้ย
เอ๊ย ไม่ธรรมดา
มีหกคนหนึ่งกันว่าไปนั่นไปนี่แล้วเจ้า
คือพ่อหลายคือฮอด
แต่ว่า ก็สิเก่งเป็น เป็นบางอย่าง
เออ มันยังบ่ทันได้
ค่ะ
แต่ว่าบางอย่างก็สิคนละเก่งเนาะ
พ่ออาทิตย์อยู่
คนละเก่งคนละ
เก่งคนละแนว
เฮ้ยเอาสมีละ
เก่ง
เออ ๆ
ค่ะ
โอ้
แม่น ๆ คุณแม่ก็บ่ได้เก่งอิหยังดอก
โห
ก็เราก็เฮ็ดไปตามผู้เฒ่านี่ล่ะ
อันนี้คน
แม่
ผู้เฒ่าเฮ็ดได้ส่ำใดก็เฮ็ดไปเนาะ
เออ
พลังการต่อสู้เนาะ
ผีเสียไปใส่ตัวหนึง
เออ
เอาจักหน่อยเฮาสิ
ค่ะ
เฮาสิตัดเขาไล่บัดนี้
ค่
เออ
ตัดเขาไล่ฟ้าวซื้อบัตรเขามา
ะ ๆๆ
ใช่ค่ะ หน้าเพจไลฟ์สอง
ค่ะ
มันบ่ถึงทาง
ห้านาทีค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อปี้ขายแหมแม่
เออ เออเนี่ย
ทักมา
จำ
ขาย
ที่เพจ
ไม่ได้กะโหลว่าไงนะครับ
บัตรให้ลูกให้หลาน
มันดีอยู่กับใช้คำว่า test หรือเช็คก็ได้
หมอลำเพชรลำเพลินบัตรราคาเพียงหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
โหลโหล
ค่ะ
ค่ะ บัตรราคาเพียงหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทค่ะพี่น้อง
ฟ้าวซื้อฟ้าวซื้อเด้อพี่น้องเด้
ค่ะ
แล้ววันที่เก้าแฟนคลับเพชรลำ
อ
เอาส่งสัญญาณมาเลยนะครับ
เพลินก็จะไป
ผมจะลงไปแล้ว
ที่เสียงอีสาน
ค่ะ
พี่น้องเบี้ยนาไปแล้ว
เก้าเดือนเก้านี่
อ๋อเรา
โอ้พ่อกัน
อ่าหมอลำเพชรลำเพลินสิ ผู้ใหญ่บ้านมานะชัย สายจวด พรพิรดี อ่า อยู่บนนาวก็สิ
พี่โน่
ยกทีมไปเลยติ
ไม่ตัวใดอ่ะ
ยกทีม ยก
เชิญไป
อ่ายกทีมไป ไป ไปกินข้าวกินน้ำนำแม่นกน้อยพู้นล่ะเนาะ
แม่สุภาพน่ารักมากว่าสันโอ
แน้่
ย แฟนเพจ FC ข่อย
เฮ้ ย โพดโพบักโมบักแตงจวดจ๊าดฟาดบึ้มเด้อพี่น้องเด้อ
ใจแม่นครับใจแม่นครับอ่า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาปล่อยมาพร้อมกันเลยครับ
อ้าว คุณแม่
ค่ะว่าบ่ได้ว่าบ่ได้
คุณแม่เลาก็ขายบัตรขายปี้ช่วยลูกช่วยเต้าแล้ว
อ่า
ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อปี้ก็ฟ้าวซื้อเด้อค่ะเด้อ
ไม่ใช่เครื่องเป่าเครื่องเป่าแทนได้ไหม
อ่า
ไม่มันบอกฮอนหรอก
บัตรราคา
เมื่อนี้บ่เอาหลายเด้เพิ่นว่าบ่เอาหลายเด้
มันเบียดเกินไป
บ่เอาเอา
ขอคนหาพันคน
อีกพี่รุน
ขอ 5,000คน
หาพันคนก็พ่อ
เดี๋ยวนี้
ไม่อันตัว
ว่าซั่น
หัวแต่ได้ 2,000 กว่า
นี้อีกหนึ่งตัวเนี่ยลูก
เออซื้อเขามา
หนึ่ง ผู้
ก้นมัน
เฝ้าซื้อเขามา
ใดบ่ทันได้ซื้อฟ้าวซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
เฝ้าซื้อเขามาพี่น้องซอย
ซื้อบัตรซื้อ
อยู่ไหน
กัน
ปี้ บัตรราคาเท่าไรคะ
ร้อยสิบเก้าบาท
อยู่ในกล่องเลย
119บาทนะคะ
กล่องมันเหลือ
เอามาขายถูกแต่เฮ้อ
บ่ถูกบ่แพงเดะเนาะแม่เนาะ
บ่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 แพง
ตัวนั้นบอก
อันนี้
บ่แพง
แสดงว่าท่านเบิดติ
ถือว่าเป็น เป็นน้ำใจให้ลูกให้หลานพอได้ค่า
แม น ค่ะ
อ่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่าฟืนค่าไฟ ค่าลูกหลานข้าวนมข้าวต้มเนาะแม่เนาะเออ
แมน โอ้ยศิลปินขึ้นเวทีแล้ว
ไอ้
ค่ะ
ป้าด
ไม้มันมีทั้งหมด
ตอนนี้
ซอง
มีบ่อยู่หัน
ทีม
หน่อยซองหน่อยแล้ว
ทีมตลกกำลังสิเข้ากลุ่ม
ไม่มี
ค่ะ
เปิดกลุ่มเปิด
อยู่ในกล่องบ่ได้ถือไป
ซองจักหน่อยหนึ่งแล้วเฮาสิตัดเข้ากลุ่มปิด
ค่ะ เอาพี่น้อง
มันมีโอ้คุณเอ๋
ค่ะ
ฝ่ายทางนี้ก็
เออ
โอ้
เบิ่งกันส่ำนี้เดี๋ยวไปสิไปเบิ่งหน้าเวทีเดะบาดนี้
แค่นี้สอง ไปย้อนหลัง
มาเออ
เอาพร้อมยัง
ไปทางแม่นกน้อยกับแม่สุภาพ
ไปเบิ่งหน้าเวทีกัน
พร้อมยังลูก
ก็พักไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวพ่อจะลงไปแล้ว
พักไว้ก่อนพักไว้ก่อน
เอาไปทางพู้นบัดนี้ปิ่นไปทางนั้น
ค่ะ
ปิ่นไปทางเวที
ปิ่นไปทางเวทีปิ่นไปทางเวทีเวทีใหญ่มากเอ่อ
ไม่ไม่พี่ลอยไม่ออก
อลังการ
อลังการงานสร้าง เวทีใหญ่แห้งอุ้ยใหญ่แห้งนี่ก็คือการลงทุนที่สุด
ไม่จานลอยพี่โน่มิ้ว
โอ๊ย
เออ
ไว้
อันใดก็ลงทุนซุอย่างแม่เอ
เออ ใหญ่แห้ง
๊ย
ดูเวลาด้วยนะครับดูเวลาด้วย
มาคิดแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เราก็อาศัยพี่อาศัยน้องอาศัยแฟนคลับ FC ทั่ว
ค่ะ
อ่ะโยน
โลกเนาะค่ะเนาะ
เอาคนอื่นเอา
อ่ามาช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเราจั่งสิโด่งสิดังสิดีสิเด่นไปได้เดะ
เอาให้จานลอยใช้ก่อน
คันขาดแฟนคลับ FC คือเราบ่ได้บ่มี
แมน
เพราะว่า อ่าแฟนคลับ FC เท่านั้นค่ะพี่น้องรายจ่ายก็หลาย
เม็ดเงินทั้งนั้นเลย ค่ะบ่สร้างผลงานปาฏิหาริย์บ่เกิดพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาเด้อ
ค่ะแม่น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 
ค่ากับข้าวกับน้ำลูกเต้าเลี้ยงกันจกตากันอยู่เดียวเนี่ย
โอ๊ย ทุกสิ่งอย่าง
ครูบาอาจารย์เพิ่นก็มาซอยเนาะ
ค่ะ โอ๊ยจักแม่น
ได้ยินว่าเพิ่นขนอีหยังมาแหน่กว่า
อุ๊ย เพิ่นมื้อนี้เพิ่นขนเสบียง ผลไม้อาหารอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นเอามาให้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นก็เบิ่งในคลิปหั้นล่ะแม่
ค่ะ เพชรลำเพล
เพิ่นเบิ่ง เอ่อเพิ่นเบิ่งในคลิปเพิ่นเลยโตนสงสาร
ิน อันนี้ เขาปีที่สามแล้วบ่ลูกเฮา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เอาพร้อมเลยนะครับ มา
เขาปีที่สามแล้วค่ะ
ค่ะพี่น้อง
ความอดทนความพยายาม
เอาทีม
ความเพียรเท่านั้นจึงสิสำเร็จได้
ไลฟ์สดนะครับพร้อมเนาะ
พี่น้องแฟนเพลง
ถือว่า
FC ขาดบ่ได้ซื้อบัตรเข้ามาในกลุ่ม
ทีม sound light อ่ากราฟิกพร้อมนะครับ
มือนี้ทักมาที่เพจหมอลำเพชรลำเพลิน
พร้อมเนาะ ทีม LED พร้อมเนาะ
ราคาบัตรเพียง 119 บาทเท่านั้นนะคะ
เออพร้อมอ่าทีม sound ครับจ้างไป
เอา
โอเค
แฟนเสียงอีสานตามมา
นักดนตรีพร้อมนะครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วบนเวทีพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะนำนะครับ
ค่ะ
ค่ะถึงเวทีพร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่น้อง
ค่ะมาช่วย
เอา
อ่า
กันเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
พี่น้องให้กำลังใจลูกๆเต้าๆ
ครบไหมจะลอย เอาใช้กับแซกกี้ก่อน
ผู้ใดก็สิให้มาลัยผู้ใดสิมีรางวัลน้ำใจหรือว่า เอ่อ
เวลาไลฟ์สดนะครับพยายามขึ้นข้างหลังข้างๆนะครับ
กำลังใจลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินก็เชิญเด้อค่ะเด้อไผบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อปี้ก็ฟ้าวซื้อค่ะ
เอา ขอโฟกัสบนเวทีก่อนนะครับเอา
พี่น้องค่ะฟ้าวซื้อช่วยลูกช่วยหลาน
แม่สุภาพน่ารักมาก
พร้อมเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่ง
จานลอยโอเคยัง
ค่ะ
สองคนนี่ก็ได้ได้ได้มาเป็นแม่ไม้ป้ายแดงน้ำกัน
เอาทุกระบบพร้อมนะครับผม
โอ
ถ้า
ขอบคุณ
้
พร้อม
นะคะขอบคุณนะค
ยค่ะ
โอเค ก็
ขอ
ะ
คงจะได้เวลานะครับ
ให้แม่นกน้อยแม่สุภาพแข็งแรงนะคะ
ห้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
สี่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สามสองหนึ่งพร้อมครับ
อ่าเข้าสู่การแสดงแล้วนะคะ
กลุ่มเปิดแล้วค่ะกลุ่มเปิดแล้วค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยซื้อบัตรซื้อบัตรได้เลยนะคะ ที่เพจหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ บัตรราคา 119 บาท คือคุ้มแน่นอนนะคะพอทีมงานอีสาน